สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเจอกับ โอ ไฮโอ ซี เอช นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกให้ว่าผมจะสอน English or Spanish อันนี้นะครับ อันนี้นะครับ
English
or Spanish นี่นะครับใครขยับเป็นเกย์ใครเชื่อเป็นควาย อันนี้ยายเป็นควาย อะไรนะ อันนี้เฟรดดี้ฟรานแบร์
O cholera! Czy to Freddy Fazbear? O, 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 O.
โอเค ไปรอ
お兄さんお兄さんお兄さんろくじゅっぷんにまんななせんえん。
高い高い高い。
H カップ。
H カップ。
อะไรไม่รู้ มัน
It should have been me, not him! It's not fair!
สงครามแห่งพระหานครสูง มา ตาตา ตาตาสุดที่ที่ตาตา อะไร ไอ้กวาตัวดูโคตรแปลก
Women.
อันนี้มีคนเดียว
You stupid.
They're not.
What's nine plus ten?
twenty-one.
You stupid.
โอเค
Un video más, mi gente, para anunciarles que me transformé en un
อะไรไม่รู้นะครับ เอ้ยเอโยเอโยทุกคน เอโย มาอีกครั้ง เฮ้ย มากอเที่ยวกดทุกคน ตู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  ดูดเคี้ยวเสียงดัง
Stop chewing so f out, bro. Leave that little guy alone. What the f is you gonna do if I don't?
อันนี้ครับผีหลอกยาหลอน
English
or
or Spanish.
อันนี้ก็คือ คนพิการนะครับกุ๊ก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 
我有我自己的原则，我不想一辈子让人踩在脚下。你以为我是臭要饭的？
ภาษาจีนนะครับ อันนี้
我忍了三年，
เอ็น ออดใจ
就是想等一个机会。
คนเล่นมะพร้าวอยู่นะครับ
我要争一口气，
กินมะพร้าวด้วย
不是想证明我了不起，我是要告诉人家我失去的东西，我一定要拿回来。
โอ้ยได้กินแล้วว้าวว้าววัดพี่ชาย
Ugh. Brother, ugh. What's that? What's that, brother?
มาดูสิ่ง
Hey, y'all, come look at this.
กด
Hey, y'all, come look at this.
โอเคทุกคน
All my fellas. All my fellas.
โอ้
All my fellas. All my fellas.
เว้ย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 ตุกอันนี้ครับดูครับเราเราเราพี่ชายโอเคทุกคนทำเลือดไปอีกประมาณได้จะขอหยุดกันประมาณเท่านี้ แต่คนเล่นต่อนะครับมาฟรางสีอะไรวะน่ะ
Are these the world's most crispy fries?
ทุกคน หรือ ว่า
Let's find out.
มันฝรั่งแท้จริงก้อยไปดูว่าเสือมันมาแล้วไม่โอเคโนแด
Emotional damage.
English or Spanish?
ไปทุกคน เพลงนี้ช่วยได้ ผีทุกคนผีผีโอ้ย โอ้โอ้ ทุกคนตอนนี้เราจะเหนื่อยนะคะ โอ้เสียงหนักเลย ทุกคนที่จะได้ยินเสียงนะเสียงแหบไปนะ
お兄さん、お兄さん、ろくじゅっぷんにまんななせんえん。
高い高い高い。
H カップ。
H カップ。
Yes, son, yes. Go up.
ตอนนี้เราหาที่หลบได้แล้ว ที่ทำไมวันนี้ผมไม่เน็ตเพราะว่าผมไปอยู่คอนโดแม่กูดิ กังฟูแพนด้า กัง
Yes, son, yes. Go up. Danke, John. Danke, John.
It should have been me, not him! It's not fair!
ทุกคนเรามาที่หลังเลยนะ โอเคทุกคน ทุกคนผมก็มาหลายเกมนะ ไม่ใช่แล้ว Yeah.
โอเคทุกคนได้ ทุกคนยังไม่ได้กดติดตามผมเลยนะครับ ถ้าคนไหนกดติดตามให้ผมไปด้วย เพราะผมนะ ใครขยับเป็นเกย์ใครเชื่อเป็นควาย และแมงแมงมด โอเค ผมได้ลงโพสต์ไปแล้ว เป็นพวกเงื่อนๆของแอดโทนะครับ แต่ก็เปลี่ยนเผ่าอื่นแล้วนะ